ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว
อะไรดีวะ อุ้ยรู้แล้ว นี่ดีกว่า
ทีมเป็นฝ่ายเลือก
อะไร
You are on the red team.
ลุย ไปโยนา
กลัวไง
โอ้เจ็บ เฮ้ย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เกินไปเปล่า เฮ้ย
เอ้า แล้วบอกจะมาแบก
ไปโยนาไปโยนาไปโยนา
ใครทำพี่กิฟพูดเถอะ
เอ้ยเอาเรื่อง
ญาติ
เฮ้ยมันเข้าแดงมะเนี่ย
อย่าทำพี่กิฟจ้า ใครทำจ้า
เข้าแดงมะเนี่ย
ใครทำพี่กิฟจ้าเอ้า
นี่ ให้มันดึงเข้าป้อมดึงเข้าป้อมดึงเข้าป้อม เอ้ย เมดอย่างตึง
Our Slayer Lane tower is under attack.
ก็ชมกันเกิน
มังกรเกิดแล้วพ่อ
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ยฟอร์เรนตึงอยู่เฮ้ยตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะ โอ้เยอะมาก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  พลาด
ไป อุ้ยมันดู
เล่นได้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 อ้วนโดนอ้วน อ้วนร้อนร้อนดิอ้วนอ้วนร้อนร้อนดิ เออร้อนร้อนดิอ้วน เอาดีเมตตึงอยู่นะ
เฮ้ย ฟ้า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 
เฮ้ยข้างล่างต้องกันนะเนี่ยออฟเลนไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
เชี่ยช่วยไม่ได้อะ ข้างล่างมันไม่ทำมา เอาบอเอาบอ
มันไป
เอาไหม เอาไหม อะไรยึกยักอะไรวะ
เขาเหรอยึกยัก
เราเนี่ยแหละยึกยัก
<laughs> เฮ้ยโดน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 
ไหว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 ่
อยู
ไอ้นี่ก็โดน โอ้ยมาน้ำหมดโอ้โหกลับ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 ลุกหลบก่อน ลุกหลบก่อน ไปก็ไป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 เดี๋ยวตายคู่ ตายคนเดียวใส่เลยใส่เลยใส่เลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
โอ้โหโคตรเลว
เล่นต่อเล่นต่อโอเค เดินเฉยเดี๋ยวตายฟรี เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนาตายาจับกล้องอยู่นะเว้ย
เออจับกล้องอะไรกล้องจับอ้าวเรียบร้อย
<laughs>
An ally has
แพ้อะถ้าแพ้เขินเลย
I run, you run!
บุ้มอุ้ย
เฮ้ยเขาฟิก
เก่งนี่ ข้างล่าง
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
อันนี้ดิหลายทีแล้ว หลายทีแล้วหลายทีแล้ว
โอ้โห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  โอ้โหกระจาย
พอเล่น
อ๋อไม่
พอเล่นพอเล่นยืนตีธรรมดาเอาลำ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 
Has been
ลำลำ
อีไป
Enemy double kill.
โอเค
An ally
เอาให้หมด
defeated. Double kill.
นี่มันดักโหเป็นตายไอ้เคนนี่ เขาเดินด้วย
South, east, and west? Can we just call it
เขาเล่นตายอ่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่
You have defeated an enemy. Enemy bloodbath. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
หนึ่งหลอดแล้วพี่
Enemy triple kill.
13 วิวิ่งหนีไป
There's so many.
Enemy quad kill.
Our base tower
สุดๆแล้วว่ะ
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
เอ อมาดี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 ไอ้เปรตเอามันให้หมด
Double kill.
ทำเป็นแอคอาร์สมาร์ทด็อก
Triple kill.
นี่ทำเป็นเท่ไง เปิดว่า
เดี๋ยวสู่มาตีนี่ เร็ว มาแล้ว จับ
You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated.
มาทำแอคแถวนี้ว่ะ ไอ้โอ้ยโอ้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 หยอกเล่นหยอกเล่น
Floor heating! North, south,
เฮ้ยป้อมล่างไหวปะเนี่ยแค่นี้
ถ้าตายถ้าไอ้นั่นตายก็แพ้
Our base is under attack.
มีป่าแล้วมาตีคลิปก่อน
เอาเกินไปเปล่า ตีสดเหรอ
Has been defeated.
ตีป้อมสดเหรอ
<laughs>
มานาทั้งหมด เฮ้ย โอ้พอเลนมันเจอหน้าใครแม่งลำตลอดเฮ้ยกอดดาเกิดเฮ้ย
เจ็บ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 
เฮ้ยโดนดึง เลยแม่งเจอหน้าไข่ใส่หมดทุกคนโดนดูดปะ
โดนดูด
เชี่ย
An ally has been defeated.
ล้างพัน
Has destroyed a tower.
เอาหมดว่ะ
โอ้ยเล่นคนไปกูยังไงก็ตายแล้วเนี่ย
You have defeated
เอายังไงก็ตาย
เล่น
ยังไงก็ตาย
You have been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
เอ้า อยากจะเคลียร์คลิปมากๆเฮ้ยนี่อยากจะเคลียร์คลิปมาก
โคตร โคตร ตบหมด ตีไปตีไป ตีแม่งเลยกันฮึบ
Has destroyed a tower.
เอาไง อ้าวอ้าวเมดโยนครับเมดโยน
โอเค
Let's check the map.
ไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อโอเคค่ะ
Oh,
ฝั่งเราตึงอยู่
thank you. Right in this
เดี๋ยวฟิกจับให้
เออพอได้อยู่วะ
spot. Great.
โอ้โหโอเค
ไหนอะ
ตึ๊บ
จับใครคะจับเราค่ะ
จับ โอเคเมื่อกี้ช็อตโยนไปหนึ่งที
Wait, I've passed this rock already.
ก็เคลียร์ได้อยู่แล้วอะ ระวังระวังระวัง คลิปหมดนะ คลิปหมดรอคลิปชนก่อน
Help me out here, Agni.
เห็นนาคอสป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอมันไม่รู้ว่าเรารู้มันไม่รู้ว่าเรารู้
มันคิดว่าเราโง่
โดนเลยครับ
เราไม่ได้โง่นะ
เฮ้ย ตาเอ๋ เฮ้ยมันไปไหนอะ
Follow me. I know a shortcut through here.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
กำลัง
เพื่อนโดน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 รับเอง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  มันดูดใครวะเนี่ย
รับเองเขากลับไม่ดีแล้ว
จับแม่งเลยละกันมานี่
An enemy has been defeated.
ไหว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 
โอ๊ย
ไหวไหว
Double kill.
ไหวไหวไหว
คิดว่าเราโง่
Your team has destroyed a tower.
ทำเว็บมาทำเว็บ มา
แล้วเราโง่ปะ
โอ้ นิดหน่อยนิดหน่อย
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
มันจบได้เนี่ย ไป ตีไปตีไป
An enemy has been defeated.
ไอเวนี่ยังไงดี
An ally
วันนี้ดิอ้าว
ขอบคุณ100 ดาวด้วยครับผม
ถุย
2 ตัว
เป็นระบบ